ใครอยากจะเรียนภาษาจีนมาฝึกเรียนภาษาจีนกับ App Store นะคะ โอเค ปิดเทอมแล้วแม่ปังข้าต้องอ่านภาษาจีนเรื่องภาษาเรื่องอะไรก็ได้ก็ได้นะคะ ก็คือว่าวันละวันละหนึ่งบทละกัน อันนี้คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับแสงคำถามน่าทึ่งนะภาษาไทยเขาแปลเป็นแบบนี้นะคะเนาะแล้วภาษาจีนเอ่อเอ่อเรียกว่า十万个为什么ฮะโอเคเริ่มต้นเลยนะ ก็คือว่าเรื่องอ่าฝึกอ่านภาษาจีนก่อนนะคะ มา
脑袋为什么像个大仓库？爸爸给宝宝讲故事，宝宝记住了。妈妈教宝宝背儿歌，宝宝也记住了。宝宝的脑袋好像个大仓库，能装进去很多很多东西。原来脑袋里有大脑皮层，形状像核桃仁。学知识的时候，会在它的上面留下记号。这是
这些
这些在
好
这些字，
记
这些记号越深，脑袋就会记得越牢。
อ่ะเห็นไหมนี่อันนี้คือภาษาจีนนะคะข้างข้างล่างนี่เป็นเอ่อพิงอิงนะคะแล้วถ้าใครเอ่ออ่านไม่เป็นก็อ่านพิงอิงก่อนนะคะแต่ว่าอยากจะให้พยายามฝึกดูภาษาจีนเป็นตัวหลักนะคะถ้าเราดูบ่อยๆอ่านบ่อยๆเดี๋ยวก็อ่านเป็นแหละนะโอเคแล้วเรามารู้ความหมายของภาษาจีนนะคะมา脑袋为什么像个大仓库หมายความว่าอะไร
ทำไมสมองเหมือนโกดัง
อ่าเหมือนโกดังใหญ่大仓库大仓库คือโกดังใหญ่脑袋ก็คือเอ่อสมองนะคะ像คือเหมือนนะคะ爸爸给宝宝讲故事อันนี้นะ宝宝ที่นี่เราสามารถแปลว่าเด็กๆนะคะหรือว่าลูกก็ได้นะคะ มา
คุณพ่ออ่านนิทานให้ลูกฟัง
อ่าให้ลูกฟังนะเพราะว่าคุณพ่อฮะมีคุณพ่อด้วยก็เลยเป่าเป้าอ่าอยู่ที่นี่เราก็ต้องแปลเป็นลูกฮะจะไม่แปลแปลเป็นเด็กๆนะคะเมื่อ讲故事ก็คือว่าเล่านิทาน
ลูกก็จำได้แล้ว
อ่า宝宝记住了อ่าก็คือว่าลูกจำได้แล้ว妈妈教宝宝背儿歌หมายความว่าอะไร
แม่สอนลูกร้องเพลงเด็ก
ไม่ใช่เป้คือ
ท่อง
ท่องฮะท่องจำอะไรเอ่อคล้ายๆอะไรเออเกอคือ
กึ่งเพลงกึ่งกลอน
อ่าก็คือว่ากลองก็คือว่าให้ท่องกลองนะคะกลองเด็กนะคะ
ลูก
宝宝也记住了หมายความว่าอะไร
ลูกก็จำได้แล้ว
อ่า记住ก็คือจำได้นะคะ宝宝的脑袋好像个大仓库อ่าก็เหมือนกับข้างบนใช่ไหมอ่าหมายความว่าอะไร
ลูก
宝宝的脑袋หมายความว่า
สมองของเด็ก
ของลูกอ่าของลูก
ของลูกเปรียบเหมือน
好像เหมือนอ่า
โกดัง
โกดังอะไร大仓库
โกดังใหญ่
อ่าโกดังใหญ่能装进去很多很多东西能装进去หมายความว่าอะไร
สามารถใส่เข้าไป
อ่าใส่เข้าไป装进去ก็คือใส่เข้าไป很多很多东西หมายความว่าอะไร
สิ่งของเข้าไปเยอะๆ
อะไรอะไรเยอะๆ东西คือ
สิ่งสิ่งของ
สิ่งของอ่าก็คือสามารถยัดใส่อะไรของอะไรเยอะๆมากมายนะคะ原来
ที่แท้
อ่าที่แท้อะไร脑袋里有大脑皮层
ในสมองนั้นม
อ่า
ี
大脑皮层หมายความว่ามีเป็นเป็นชั้นๆใช่ไหมอ่านะ大脑皮层อ่า形状像核桃仁หมายความว่าอะไร
มีลักษณะเหมือนถั่วออลนัท
อ่าใช่ไหมวอลนัทไม่ใช่โอนัท
วอลนัท
อ่า อ่าวอลนัทฮะเคยเห็นวอลนัทไหมเหมือนกับสมองใช่ไหมมันก็เป็นหยักหยักหยักใช่ไหมอ่ามันก็เอ่ออันนั้นก็เรียกว่า大脑皮层นะ学知识的时候
เวลาเรียน
อ่าเวลาเรียน学知识ก็คือเรียนค่ะ会在它的上面留下记号หมายความว่าอะไร会ก็คือสามารถใช่ไหมสามารถทิ้งอะไรรอยรอยไว้ใช่ไหม记号ก็คือรอยใช่ไหมรอยถูกป่ะอ่า留下ก็คือว่า
ไหลลง
อ่าไหลลงไม่ใช่ไหลลงก็คือทิ้งไว้แหละก็จะมีอะไรเอ่อเอ่อรอยทิ้งไว้อ่า
ถ้าแปลตรงตัวมันแปลว่าไหลลง
อ่า อ่าแปลตรงตัวไม่ได้หรอกไม่ได้เรื่องเลยอ่า这些记号越深หมายความว่าอะไร这些ก็คือ
ลายพวกนี้จะยิ่งลึกขึ้น
อ่าก็ รอยอ่ะไม่ใช่ลาย
เหรอ
รอยอ่ารอยพวกนี้ก็จะยิ่งลึกขึ้น อ่าเยอะเซิงก็คือเซิงก็คือลึกใช่ไหมเยอะก็คือ อะไร เยอะหมายความว่าอะไร
ยิ่งลึกขึ้น
ยิ่งอ่าก็คือยิ่งอ่าลึกอ่า那么脑袋就会记得越老หมายความว่าอะไร
สมองก็จะจำได้ มากขึ้น ได้นาน
ไม่ใช่
จำได้ดีมากขึ้น
ดีขึ้นอ่า越老ก็คือว่าจะได้ อ่า记得越老หมายความว่าจำได้ดี ยิ่งมากขึ้นโอเค อ่าโอเคใครอยากจะเรียนภาษาจีนนะคะก็ตามตามแต่พี่เอสเตอร์นี่แหละเอออ่านภาษาจีนอ่านเสร็จแล้วก็ให้เข้าใจเนื้อหา แล้วก็อ่านบ่อยๆดูบ่อยๆฟังบ่อยๆแล้วก็จะจำได้อ่าตัวหนังสือได้นะคะแล้วก็คราวหน้าเราก็มา มามาเรียนอ่า เรื่องอื่นๆนะคะโอเค
บ๊ายบาย